สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้นเดือนธันวาคมทุกปีพี่น้อง เริ่มกระบวนการการทำนาปัง หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเหนียวกีบเดียวต้นสูงบ่ล้มไปแล้วเรียบร้อย ก็สิมาปราบตอเฟืองพี่น้อง เอารถเขาเจ้ามาตีตอเฟือง เฟืองหลายๆ มันก็ตีจนเรียบแหมพี่น้องมึง นี่ล่ะ ท่งนี่แหละที่ยายธรเอาเฮ็ดข้าวเหนียวกีบเดียวลำต้นสูงบ่ล้มเนาะพี่น้อง แล้วมันเป็นที่ลุ่มต่ำ ยายธรก็เฮ็ดเทิงนาปีนาปังค่ะพี่น้อง ผู้ใดติดตามยายธรก็สิรู้ดีท่งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ตอนเพิ่นมาตีตอเฟืองน่ะค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้ถ่าย ถ่ายแต่เป็นภาพนิ่งเนาะ บ่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง ให้พ่อใหญ่ลาวมาถ่ายก็สิบ่เห็น เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ตอเฟืองหลายๆ ตีเลย โอ้ คุ้มค่าดีอยู่ค่ะพี่น้อง ที่แรกคิดยาก เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมาก็หลายเนาะ เรียบราบเป็นหน้ากลองเลยค่ะพี่นะ ติดตามไว้ค่ะพี่น้อง ว่าปีนี้ยายธรสิเฮ็ดข้าวนาปังกี่พันเนาะ แล้วก็มื้อนี้พ่อใหญ่ธรลาวก็มาตัดหญ้าอยู่นำคันแทนา ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยก็สิสูบน้ำใส่ แล้วก็ไถ แล้วก็ตีตม แล้วก็หว่านหั่นตั๊ว นาปังมันเฮ็ดบ่ยากเด้ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ เอา ติดตามให้ยายธรแหน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าเบิ่งข้าวแต่ละสายพันธุ์ของยายธรว่าอันใด อันใดเป็นจั่งใด งามบ่ปีนี้ก็ได้ สำหรับชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรผู้รักพันธุ์ข้าว หรือว่าผู้ฮักชาวไร่ชาวนาจั่งซี้ก็ติดตามเบิ่งยายธรเนาะค่ะเนาะ มาหน่อยๆ ไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ